สวัสดีครับพี่น้องบ้านมีผู้ใดเบิ่ง
อันไหนมันก็ไม่โทษอ่ะ
<coughs> เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าว ดังรอย
ให้เมียเฒ่าเด้อค่ะกินข้าวร้องเพลง
ฮะ แม่นบ่
เมียเฒ่าเด้อค่ะ
ไม่วันสันครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผู้ในกรุโตเกียวมิวสิคครับสวัสดีครับ มีข่าวดีมาบอกมื้อนี่ มีข่าวดีมาบอกทุกคนนะครับโอ้ยปวดตื่นงานไม่แห้ง
เนี่ย
เฮ้ยผู้เหตุปวดตื่น ทำไม
ได้ยินข่าวว่าเอากล่องมานำ
นี่แมนแต่ย้อนว่าทีมสีน้ำเงินเนาะ
เออเออเฮ็ดค่ะ
ทีมสีน้ำเงินคุณแอก
คนฟังกันบ่ค่าให้ได้สิเด่นบ่
คุณแอก แมนคุณแอกก็เลยถือกูปูมานำเลยแล้วแบบเอาลงเน็บสิแมน
เออ เออเออ
เออคืออยู่ที่เนาะ
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
เอาเออ
บ่มันมีโหนสลิงโหนนะผมเด้
แมนบอลน่ะจะได้บรรยากาศตรงนั้นเอาไปในการประกวดอ๋อนี่เห็นว่าสปอยแล้วน้อยนึง
เออ เออเออ เออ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 
เอาพี่น้องมาเบิ่งก่อน
ที่สีแดงเพื่อนแข่งขันอยู่เด้อมีภายในมีเมจูนพร้อมมื้อนึง
<laughs> นี่แอนนี่พ่อมันจะตัวตึงเลยแต่สีอื่นเขาก็มีตัวตึงเหมือนกันแต่เดี๋ยว
เออเออ ปาสู่สปอยทีมสีน้ำเงินแฮะเออสปอยทีมเจ้าของแฮะจะขาดเลย
พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจที่บ็อกกี้อาร์มี่มีเสน่ห์เนื้อหอมมาเถอะนะ
บับบับ
ได้ยังกินข้าวนี้ครับได้เขาเซเว่นครับเป็นอันเนื้อทอด <laughs> อย่างบุครับโมโหกัน อืม เป็นคนจักรลาด ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมาพูดอะไรว่ามีมารยาทได้เครื่องกินทั้งเบาน้ำหนึ่งเอาไหม
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ขออนุญาต
ไม่เป็นไรทำได้
โอเคนี่ขออนุญาตเนาะทุกคนดู มันจะมีทั้งหมดสี่ทีมใช่ไหมครับนี่ที่จังไดที่จังเขาไกลนะครับเอามันคือบอเบอร์ <laughs> อ่ะทีมที่หนึ่งทีมสีเขียว เดี๋ยวเสี่ยวทีมที่เก่งที่สุดไปที่หลังเนาะ <laughs> ทีมหนึ่งสีเขียวเนาะ สีเขียวก็จะประกอบไปด้วยน้องสกาย นะครับผมพี่ชอปเปอร์นะครับพี่เจนนี่นะครับผม แล้วก็พี่กีตาร์นะครับพี่ฟลุก อันนี้คือสีเขียว ป้าพี่น้องสีแรกได้นี่ อยากให้ทุกคนรอลุ้นว่ามันจะเริ่มตั้งแต่แรกเลยครับกิจกรรมการทำแต่แรกเลยว่าแต่ละสีเขาจะวางแผนในการโปรโมทสินค้าจังใด
นี่ดิ แมน อืม แต่ละที่มันสิขี้ออกมาจากไหน
อ๋อเดี๋ยวเมนเครียดออกมาจากไหนแต่เดี๋ยวสีบอกแต่ละสีฟังก่อนอันนี้คือสีเขียวนะครับผมเมื่อกี้ก็มีน้องสกายพี่ชอปเปอร์พี่เจนนี่นะครับพี่กีตาร์แล้วก็พี่ฟลุกนะครับนี่คือสีเขียวนะครับสวัสดีครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์แน่สี spoil ให้เบิ่งว่ามืออื่นมันมีกิจกรรมอย่างแน่ที่น่าตื่นเต้นเออ เรามาดูสีต่อไปครับสีเหลืองนี่สีนี้ก็ไม่ธรรมดาประกอบไปด้วยครูชินจังป้าน
เออเออ
ครูชินจังเป็นธรรมดาเด้
นี่เลยอ่ะ
เอฟ ซี เพิ่นนี่หนาแน่นมาก
เขาอาจจะมาในรูปแบบเพชรนนตุนนั่นสิก็ได้
แต่ผมผมเดาทีมสีสีเหลืองออกว่าเขาจะทำในแนวที่มันค่อนข้างที่จะแบบเป็น comedy เนาะ
เออเออเอาไม่ดี
เนาะเพราะว่าครูครูชินจังเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะครับผมและทีมสีเหลืองอ่ะก็จะมีครูชินจัง นะครับครูน้ำอูนเนาะน้องน้ำอูนเนาะแล้วก็มีน้องเวฟนะครับผมน้องน้องบอลแล้วก็สุดท้ายคือน้องซีแกรมปาด
สุดยอด
พี่บอกซีนีบ่ธรรมดาเด้เพราะว่าอย่างว่าที่
นี่เลย
ครูชินจัง สุดยอดแห่งครีเอทีฟ
เออเออ
ทุกๆคอนเทนต์สังเกตได้จากแฟนเพจครูชินจังว่าว่าครูชินจังแบบคิดคอนเทนต์ได้ดีมากๆสวัสดีครับทุกคนปื๊ดพันซีแล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปเดี๋ยวผมสีเบาสู่ฟังทุกอย่างเลยนะครับเราอย่าไปบอกบอสเด้อเพราะผมหลอยบอสมาบอก
มา นี่เลย
<laughs> บอสหูบอสมาได้นี่อ่ะเรามาดูทีมต่อไปครับทีมสีแดง ทุกคนอาจจะสังเกตว่าทีมสีแดงทำไมถึงมีน้อยกว่าทีมสีอื่น
อืม
มันมีเหตุผลของมันอยู่
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟัง
มันไม่อยู่
สีมีสีบอกสู่ฟังเด้อ ทีมสีแดง ประกอบไปด้วยนี้ตัวตึงตัวตึงตัวหลักของโตเกียวมิวสิกเลยคือเป็นผู้ใดไปว่าใดพี่น้องน้องยูริโอ้โห
เออ
ผู้เดียวกับสีโฆษณาเบอร์ทุกคนเหรอวะ
เออบอสีฟ้ามันเนียน
เอ้ยเอ้ยเขาจะผสมไปไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
สีแดงประกอบไปด้วยน้องยูรินะครับผมน้องลีโอพุ่นน่ะไม่ตึกโตระดับแบบ
อืม เออเออ
A บวกไหม
แมน
พี่ก้องและก็น้องสแตม
อืม
ทีมนี้จะมีแค่สี่คนไปแอบจับกลุ่มกันมาตอนไหนเนาะนี่อันนี้เป็นการอ่ะเขาเป็นการแบ่งจากทีมผู้บริหารแม่นป่ะครับซึ่ง
ใช่ทีมบริหารทีมเขาคิดไว้แล้ว
ซึ่งไม่ใช่ว่าเขาจะจับแบ่งใครก็ได้นะครับคือเขาเขาคุยกันหลาย
เออเออ เราประชุมกันมันสิบวัน
แม่นบ่
เมียนประชุมประชุมกันดูแห้งเมียนให้มันพอดีกัน
ต้องต้องคละให้มันแบบ ให้มัน พอดีกันนะครับเพราะฉะนั้นบ่มีผู้ใดได้เปรียบเสียเปรียบกับพี่น้องเพราะว่าแต่ละทีมก็มีความคิดความสามารถต้องซื้อบัตรแล้วน่าสนุกแม่นอันนี้แค่ไล่ซื้อได้นี่
เมียน เมียนเห็นไหมล่ะ
พี่น้องอันนี้แค่ไล่ซื้อเด้เพราะว่ามันจึงมีอุ้ยแนวสปอยเยอะแยะต่อไปเรามาดูทีมสุดท้ายครับอันทีมนี้เป็นทีมที่แบบว่าเป็น เป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งทีมและเป็นทีมที่คนที่หน้าตาดีที่สุด
เออเออ เขาไม่ professional professional
เออ <laughs> ทีมนี้ประกอบไปด้วยครูแน็กวรุษเองเห็นว่าป๊าด
เออ คุณนำทีมมานี่
บอบอบอแม่
คุณนำทีมงานวะ
พี่น้อง มันสิมีเรื่องบังเอิญที่ยังเกิดขึ้นมานั่นเพราะว่าครูแน็กอะ ถึกโฉลกกับสีน้ำเงินเด้
อืมเนาะ
พี่ป๊อกกี้สังเกตว่ารถกับสีน้ำเงินเด้
เอออีหลีอีหลี
เพราะว่าหมอดูทักว่าต้องทำอะไรก็ช่างให้เป็นสีน้ำเงินแต่ปนี้ใส่สีสีแดง <laughs> เพราะว่าถึกโฉลกกับสีน้ำเงินเป็นสีคนเมตตาอุปถัมภ์คำชูคุณแน็กจะเล่าให้ฟังแม่นมาก
อืม
ประกอบไปด้วยคุณแน็กวรุษครับผมน้องแอนนี่นี่
แมนเออเออ
ทำละครสั้นยูริอยู่สีแดงแม่นครับยูริอยู่สีแดงพี่น้อง กำลังใจน้องยูริล้นหลามแน่นอนแต่มันไม่ได้มีแค่กำลังใจเท่านั้นนะครับอยากรู้ว่ามันแข่งขันกันยังไงเข้ากลุ่มก่อน
แมนกดลิงก์ข้างล่างนี่
มันมีแบบหลายกติกาแห้งพี่น้องเพราะว่าทีมที่ชนะในสี่ทีมนี้ครับ ทีมที่ชนะในสี่ทีมนี้ทั้งทีมนะครับจะได้ไปเที่ยวต่อที่เมืองเฟือง
เมืองเฟืองฟ้าสวยมากนะเมืองเฟือง
เพิ่นก็บ่ให้ไปทุกคน
มันต้องเป็นการกติกาการแข่งขันกันอ่ะแต่แต่ทีมกับสีเฮดมาแข่งกันอ่ะทีมนี้ยังล่ะทีมนี้ยังอ่ะทีมนี้ทีมอย่างทีมนี้ทีมอย่างอ่ะใครได้กติกาใครได้ชนะที่หนึ่งก็คือจะได้ไปต่อ
แม่นพี่น้อง แค่หนึ่งทีมเท่านั้นนะครับจะได้
เนี่ย
แค่หนึ่งทีมจะได้ไปเมืองเฟือง
ใช่
สมมุติว่าเป็นทีม ไม่รู้แหละว่าเป็นทีมไหนได้ไปแต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับพี่เล็กแบนโซ
เออ ใช่แล้ว
คนเดียวเท่านั้น พี่เล็กแบนโซคนเดียวเท่านั้นพี่น้อง
กิจกรรมเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้กับแปดโมงเลยดิความสนุกความมวลความเลิศความ
เมียนเมียน เอาบอกว่าท่านเบอร์สีน้ำเงินว่าท่านครบอยู่เอามีน้องแอนนี่นะครับมีคุณครูจูนนี่นี่มีน้องอาร์ตแล้วก็มีพี่แม็กซ์สลัน
เอาอีก
พี่น้องสีน้ำเงินเบิ้งก่อน เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันครับเขาแบ่งออกเป็นสี่ทีมด้วยกันจะมีแค่หนึ่งทีมเท่านั้นในนี้หนึ่งทีมเท่านั้นที่จะได้ไปเที่ยวเมืองเฟืองครูจูนนี่ไม่ได้ไปเลยครับมาครับนี่ครูจูนนี่อยู่สีน้ำเงิน
เมียน
นะครับผม สบายดีจ้า เอฟ ซี จากฟังเล่าอู้ เอฟ ซี จากฟังเล่า
มาบัดนี้นะมาเนี่ยมืออื่น
อ๋อมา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  เออฟังเล่าสีน้ำเงินซื้อบัตรพี่น้องเป็นกำลังใจสีน้ำเงินแน่คู่แน่อยากไปเมืองเฟื่องแห้ง
เออเออเออ
เสียเอาเรื่องไปสู่เขาแต่ทีนี้เรามาดูกันว่ากติกาเราสามารถอ่านอ่านรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ไหมครับ
ได้เอาเลยเอาเลย
พวกว่าเกี่ยวกับ
เอาเลยเอาเลย
กำหนดการเท่าไหร่
ได้ได้
เนาะได้เนาะ
เพราะแต่ผู้อื่น เอฟ ซี ก็สิงงไงเขาเออบอกไปเลยแจมไปเลย
เนาะแจมเลยเนาะพี่น้องขอสปอยบางส่วนแล้วกันเนาะนะครับเพื่อแบบบางที่พี่น้องแบบว่าสิได้ติดตามว่ามื้ออื่นต้องตื่นจากโมงอะนะ
อืม เมียน
เอาพี่น้องจะไปบอกบอสที่เดี๋ยวบอสสิหู
เออ
ช่วยกันลุ้นลูกและอุดหนุนลูกๆกันค่ะใช่ครับที่มสีน้ำเงินหน้าตาหล่อสวยทุกคนใช่ครับใครอยากเห็น
ใช
ทีมสีน้ำเงินไปเที่ยวเมืองเฟืองต้องสนับสนุนทีมสีน้ำเงินผมเดียวขายของกัน <laughs> ไปจ้าจะเดินทางตีสี่มาข้ามฝั่ง
นี่เสื้อมาอย่าง
ช่วยกันช่วยลุ้นลูกๆและรออุดหนุนด้วยนะครับแม่แซมสวัสดีไปฮ่องกงด้วยอ๋อแม่นบอ
เนี่ย อุ๊ยผู้ใหญ่บ้านของกง
มีคนสปอย มีคนมาพูดว่าไปฮ่องกงด้วยสุดยอด
อุ๊ยหรือว่า
อ๋อ หรือว่าเราบอกได้ไหมอันนี้
แนกเหรอ แนกเหรอ
แม่นบอผมแพ็กกระเป๋าก่อนได้บอ
เออ แม่กระเป๋าไหม
อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กำหนดการคร่าวๆเผื่อมันจะเขาเรียกว่าลักษณะมี เอฟ ซี บางคนที่เขาอยู่นครพนม
เออ
แล้วเขาอยากสิมาบอกอินไหมเป็นบอครับ
บอกกิน พรุ่งนี้เราจะมีอืมเขามีบวงสรวง
ได้บอ เออมีบวงสรวงนะครับเพื่อใครที่อยู่นครพนมหรือจังหวัดใกล้เคียงอยากจะมาดูลูกๆโตเกียวมิวสิคสวัสดีครับทุกคนฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับ ทีมนักดนตรีไปด้วยไหมคะ
มีมาสามท่าน
มีมาสามท่านครับเพราะว่าที่เหลือก็ก็มีงานเนาะ
ขอขอขอไปนะ
เนียนนะครับเอาเข้ามาเบิ่งอันกำหนดการคร่าวๆครับ กำหนดการคร่าวๆนะครับผมพรุ่งนี้เวลาแปดนาฬิกาตรงนะครับ ศิลปินทุกท่านนะครับเราจะไหว้พระยาศรีสัตนคราชพร้อมกันทุกคน พรุ่งนี้ทุกคนจะได้เห็นเข้าไปดูที่โปสเตอร์หน้าเพจได้ค่ะแมนครับพี่น้อง สีเชียร์สีใดก็ดีครับแต่อย่าลืมเชียร์สีน้ำเงิน
เออ
<laughs> เชียร์ทุกสีแหละครับพี่น้องเรามารอดูว่าแต่ละสีเขาจะครีเอทีฟการนำเสนอสินค้าออกมาอย่างไรเพราะว่าการตัดสินก็อยู่ขึ้นอยู่กับพี่เล็กแบนโซด้วยว่า
ใช่
เรายังไม่รู้เกณฑ์ว่าเขาจะตัดสินจากเกณฑ์อะไรเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชม
ใช่
มันเป็นอย่างที่ตื่นเต้นมากสีเขียวสีเขียวไหมทีมแรกแมนครับอ่ะเขามาเบิ่งกันครับเขาสีบวงสรวงเวลาแปดโมง แปดโมงตรงบวงสรวงแล้วใช่ไหมครับตอนนี้แปดโมงครึ่งทุกคนจะต้องไปพร้อมกันที่ด่านศุลกากรนครพนมนะครับเพื่อที่จะเตรียมขามฟังเนาะ
เมียนครับ
นะครับทุกคน ใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบเลยนะครับเพราะว่า คุ้มบ่คุ้มก็ได้เบิ่งตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงกักมืดพร้อม
เมียเราซื้อมือนี้มันในเบื้องอันความเดอันนี้ยังเกาะมือวันที่ยี่
อืมเขาก็เลยเย็นมาแล้วล่ะพี่น้องขอ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะเออแมนแมน
กินอีกคำหนึ่งก่อน นะครับ
แล้วจะสิบอหาที่
อ่าโอเคครับ
แล้วก็สิบว่าอัน นี่ยังเกาะมันจะมีกิจกรรมตั้งแต่แปดโมงเลยเราจะเล่นตั้งแต่แปดโมงตั้งแต่บวงสรวงเลยจนถึงมัน
อืม
สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มผมมันจะมีกิจกรรมเออหนึ่งรอบกองไฟบ้างพูดคุยกันก็จะมีกิจกรรมอะไรนี้
อืม
อันนี้ไม่บอกว่ากิจกรรมอะไรเซอร์ไพรส์แน่อยู่
หืม ผมก็ไม่รู้เหรอ
อีหลีได้กับว่าหัวเออไม่บอกก็จะมีกิจกรรมอันนี้เซอร์ไพรส์อยู่ช่วงกลางคืน
นั่นบอ เอา พี่น้องผมถึงเสื้อไปอีกแล้ว
เออก็จะมีกิจกรรมช่วงกลางคืนนะครับเป็นกิจกรรมรอบกองไฟ
อืม
มีโฟกซองมีดีกีตาร์พูดคุยกัน
อื ม
camping อ่ะ feel camping ให้มาแรกก็จะมีปิ้งย่างปิ้งอย่างนั้นสินะ
อืม
เลิศเด้อบรรยากาศก็เลิศจุด เขาอยู่เรียกว่าอะไรคลองน้ำที่เคยมาอย่าง
มันเป็นเหมือนแพลอยน้ำบอก
เออเป็นเหมือนแพนเออเป็น feel นั้น
แต่มันแต่มันก็ไม่มันไม่ใช่เมืองเฟืองแต่มันสวยเหมือนกัน
สวยอันนี้ก็สวย
โอ้พี่น้องผมก็อยากไปเมืองเฟืองแถบพี่น้อง เชื่อไหมครับเป็นครั้งแรกของคุณแน็กที่ได้ไปต่างประเทศได้นี่เพราะท่านได้ไปน้ำมูเด้
ต้องติดตาม เออ แล้วก็มีอีกแผนอันสิ้นปีกับสิมีไปต่างประเทศจะไปญี่ปุ่น
เออได้ไปสุคนมาครับ
สุคนล่ะเนาะ
บ้าซา
อีหลี
ถู
บอเธอเธอสิได้ไปฮ่องกงอยู่แม่นติ
ไปเห็นยัง เสียไปใช่ป่ะเอาสปอยได้นี่
ว่ารู้เอาก็เวอร์กันก่อน
เอาคือว่าพี่ สปอยน้องแน็กคู่แน็กได้นี่คู่แน็กสิตื่นเต้นได้นี่
กลุ่มนะจ้า อี พี ใหญ่กลุ่มสุดๆใช่มันซื้อวันนี้มันได้ดู
ตั๋ววันที่เท่าไหร่คะ ก็พรุ่งพรุ่งนี้ได้ดูพรุ่งนี้
แล้วก็วันจริงอ่ะที่เป็น อี พี กลุ่มที่ลงละครอ่ะเป็นบุญบั้งไฟอะไรน่ะที่เขา spoil
ก็คือเราจะได้ดูละครกลุ่มปิดด้วย
ใช่
ได้ดูไปลาวด้วยได้ดูละครกลุ่มปิดด้วย
คุ้ม ใช่ที่ลงละครนะคะ